กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เด้อจ้า มื้อนี้คลิปนี้สิเป็นคลิปแนะนำโตของช่องน้องใหม่ ยุ้ยหน้าลาวสาวคุ้มวัด หน้ากะลาว อยู่คุ้มวัด ก็เลยได้มาแก่ช่องยุ้ยหน้าลาวสาวคุ้มวัดพี่น้อง ฝากเนื้อฝากโตช่องน้องใหม่ช่องนี้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย เป็นคนจังหวัดยโสธร อำเภอป่าติ้ว บ้านเชียงเพ็ง ข่อยเป็นคนบ้านเชียงเพ็งพี่น้อง ลาวแท้ๆ แด่ๆ คักๆ แน่ๆ ฝากตนฝากโต อันนี้ก็คือพิพิธภัณฑ์เรือโบราณของบ้านข่อยเด้อพี่น้อง อยู่วัดบ้านเชียงเพ็ง เรือโบราณพุ้น บักยาวบักใหญ่เด้พี่น้อง เอาขึ้นมาแล้วประมาณ 5 ปี ประมาณเป็นพันๆ ปีพุ้นล่ะพี่น้อง คลิปนี้กะเป็นจักสิว่าจั่งใดเนาะ คลิปแรกแหกหมาน คลิปแนะนำตนแนะนำโต เกร็งกล้องแน่ <laughs> อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ อันเว้าออกแน่บ่ออกแน่ อยากอายไปจั่งซั้นละ <laughs> อยากเป็นครีเอเตอร์นำเขาพี่น้อง ฝากฝังแน่เด้อ เป็นบ้านในสวนแน่เด้อพี่น้องเอ้ย อ่ะ บ่เว้าหลายยายห่าง เดี๋ยวสิพามาเบิ่งเรือโบราณเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้สิเป็นหัวเรือเด้อพี่น้อง เรือโบราณเป็นพันๆ ปีเด้อพี่น้อง น่าสิเป็นเรือสินค้าเนาะ ลำใหญ่เด้อพี่น้อง ลำใหญ่นะ ผู้ใดอยากเวียน อยากผ่านไปผ่านมากะมาชมได้เด้อพี่น้อง อยู่วัดบ้านเชียงเพ็งเด้อ อำเภอป่าติ้วพี่น้อง ตอนเอาขึ้นทีแรกๆ นะ มันสิเห็นอยู่แค่นี้เด้พี่น้อง หนึ่ง สอง สาม เห็นอยู่สามหลีก สั้นๆ เหี่ยนๆ ดอกพี่น้อง บ่คิดว่าจะเป็นเรือใหญ่ขนาดนี้ พระเจ้าก็เลยของบในการขุดเนาะ ขุด ลำใหญ่พี่น้อง ลำใหญ่ คนนี่แห่มาเบิ่งเนาะ ปีนั้นบ่แม่นธรรมดา มืดฟ้ามัวดิน ผู้ได้โชคก็ได้โชค ได้โชคไปหลาย ได้โชคไปหลาย มุดอยู่ในขี้ดินในก้นลำเซบาย โห เลิกเติบอะพี่น้อง ใส่แมคโครอยู่สามคัน ขุดขึ้นนะ ใส่แมคโครสามคันในการขุดขึ้น จมธรณีอยู่ จมดินน่ะ ถึงมันสภาพมันก็เลยดีนะพี่น้อง มันจมดิน คือเป็นเรือลำที่สภาพยังดีมาก สภาพดี ดีแฮง ดีมากแล้วก็ลำใหญ่ด้วย เว้าไทยเว้าลาวแกมกันไปแล้วเนาะ <laughs> โอ้ย เกร็งกล้องแน่พี่น้องเอ้ย ฝากฝังช่องแหน่เด้อพี่น้อง ยุ้ยหน้าลาวสาวคุ้มวัด เฮ็ดจั่งใดได้ หน้ากะลาวสาวกะอยู่คุ้มวัดพร้อม เป็นจั่งใด เห็นเลขเห็นเบอร์บ่ <laughs> นี่ล่ะพี่น้อง ลำใหญ่มาก มาบัดใดก็ขนลุกบัดนั้นพี่น้องเอ้ย คือเป็นจั่งซั้น ผู้สาวคุ้มวัดก็ได้ เป็นจั่งใดพี่น้อง เรือโบราณ เอาพอหอมปากหอมคอซะก่อนเนาะ สาวคุ้มวัดอยากอาย อยากอาย อันนี้อยากอายกล้องเจ้าของ <laughs> เว้าไปหัวไป ยาคูก็ให้กำลังใจไปนำ <laughs> สุดท้ายนี้ก็ฝากก็ฝังช่องใหม่แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ยุ้ยหน้าลาวสาวคุ้มวัด ชื่อยุ้ยหน้ากะลาว อยู่ใกล้วัด ก็เลยเขาเอิ้นคุ้มวัด ฝากฝังพ่อแม่พี่น้อง กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้สาวคุ้มวัดแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ขอตนขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าสาวคุ้มวัดสิมานำเสนอหยังกะคอยติดตามให้กำลังใจแหน่เด้อจ้า ไปแล้วจ้า